เห็ดตะไคร้ครับ เอาละ เบิ่งเห็ดก่อฮ่มนี่พี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังแข็ง แข็งงามครับ งามคักครับเดี๋ยว โอ้ย เต็มแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับผมวิถีคนมักเลาะเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องขึ้นมาเลาะโคกเลาะป่าเก่าแล้วครับ มาอัปเดตโคกเบิ่ง เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้ขึ้นมามื้อสองมื้อแล้วครับ ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังมื้อนี้ก็ไปเบิ่งกันครับ แต่ว่าผมขี่รถขึ้นมามื้อนี้ครับ ขี่รถขึ้นมาข้างทาง พ้อแล้วครับ เห็ดตะไคร้ บ่แม่นเริ่มสิหมานอยู่ติเฮาครับ เห็นบ่ครับ อยู่ทางหลังนะครับ นะครับ เห็ดไข่ดอกงามๆเลย กำลังพอป่นนี่ สามดอกนี่บ่แม่นสิป่นอิ่มอยู่เด้พี่น้อง ครับ ก็ไปลุ้นไปรอนำกันต่อพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวเก็บนี่แล้ว เดี๋ยวเฮาจั่งขี่รถขึ้นไปเทิงเขา ครับผม โอ้ ดอกงามหลายพี่น้อง เพียครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกน้อยๆเองเนี่ย เบิ่งดู โอ้ สงสัยเห็ดสิออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือบ่เป็นหมู่ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ เกือบบานแล้วนี่ครับ ตุ่มหนึ่งพี่น้อง ก่อ เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดก่ออีกตุ่มหนึ่งครับ เห็ดผึ้งครับ เอาได้บ่เนาะพี่น้อง ว่าแข็งอยู่ครับ บ่เอาดอกเนาะครับเนาะ ไว้มันเขียวซะ เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวครับ โอ้ ดอกนี่น้อย ไว้ก่อนครับ กำลังเป็นจีอะพี่น้อง กออีกแล้วครับ เห็ดกอบานครับ โอ้ แข็ง แข็งครับดอกนี้ เห็ดกออีกแล้วครับ โอ้ ทรงสิหมานสีแดงครับมื้อนี้ บานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เบิ่งเห็ดเผิ้งฝ้าย เห็ดเผิ้งไข่ดอกนี้พี่น้อง โอ้ ดอกอย่างงามเลยครับ ดอกใหญ่อีกต่างหาก พี่น้อง เอาได้อยู่ครับ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ อย่าถามผมนะครับว่าเห็ดไข่ ผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นเห็ดผู้ใดคือกันนะครับ สองดอกงามเลย อีกสองบานสวยๆ ครับ อีกบานหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอครับ โอ้ บานใหญ่ครับ โอ้ สะออนเห็ดกอดอกนี้พี่น้อง ตูมใหญ่ครับ เอ้า ขาก็เป็นที่ <laughs> บ่ได้ปาดหญ้าเลยครับ ขามันกิ่ว ขาก็เอาครับ แข็งปกเป็นตาแกงแซ่บดี ขาก็ได้ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้อีกครับ เห็ดเผิ้งขาแข็งครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแข็งเนี่ย เวลาเฮาถืกท้องมันเนี่ยครับ พอเฮาถืกท้องมันปั๊บ แล้วมันจะขึ้นเป็นสีซ้ำขึ้นทันทีเลยครับ เห็นบ่ครับ ซ้ำคราวหนึ่งมันก็จะเป็นสีออกเขียวๆ จักหน่อยนะครับ แต่ว่าแกงนี่ โอ้ ยังแซ่บพี่น้อง เห็ดผึ้งหมู่เนี่ย แกงหวานเลยครับ ก่ออีกสองตูมครับ ผึ้งฝ้ายจูมกำลังงามๆ ครับ เอาละ เบิ่งเห็ดก่อฮ่มนี่พี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังแข็ง แข็งงามครับ งามคักครับเปีย อันนี้ยังบ่ทันบานครับ ยังจูมอยู่นะ อีกดอกหนึ่ง จูมงามเลยครับ ที่นี่อีกสองดอกพี่น้อง ฮ่มเดียวกันล่ะครับ เห็ดก่ออีกสองบานครับพี่น้อง โอ้ บาน บานคักบานแน่พี่น้องเอ้ย ดอกงามดอกใหญ่ดีครับ เนาะ ก่อบานครับพี่น้อง โอ้ บานนี่นะพี่น้อง บานยังไงเลยครับ ก่ออีกบานหนึ่งครับ ก่ออีกบานหนึ่งครับ ก่ออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอาพี่น้อง บาดเนี่ยเก็บไปเก็บมาเต็มตาแล้วครับบาดเนี่ย ไปครับ ยังเลาะบ่ทันนี่หมดทุกฮ่มอยู่ ไปต่อครับ ก่อบานนี่แล้วพี่น้องเอ้ย หลังๆ มาพ้อแต่บานครับ บ่ค่อยเห็นตูมเลย บานแต่ก็บานบ่เฒ่าเลยครับ บานนะครับ บานดอกกำลังขาวๆ เลยนะ โอ้ย เต็มแล้วพี่น้อง เห็ดก่ออีกสามดอก งามครับพี่น้อง แฮงเต็มแฮงพ้อพี่น้อง เห็ดก็เต็มตาแล้ว แฮงย่างแฮงพ้อดีบาดนี้ เข้าฮ่มใดก็ได้ทุกฮ่มเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตุ่มหนึ่งพี่น้อง ก็ตุ่มหนึ่งกำลังงามพี่น้อง ออกทุกฮ่มแหละครับ ฮ่มใดมันออก มันก็ออกทุกฮ่มแหละครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันออกฮ่มละดอกสองดอก มันบ่ออกหลายให้เฮาครับ ตุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ ได้เห็ดผึ้งสะดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งขาเพิ่นดู มันขานางแบบ ขายาวครับ ครับ ครับ แต่ว่าขาเฮาบ่ต้องเอาไปหลายหรอกครับ เห็ดผึ้งเนาะนี่ขามันบ่แซ่บหรอกครับ ตัดทิ้งโลดเนาะ ครับ ก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ สวยครับพี่น้อง สวยหมานเติบอยู่ครับ หมานจนเต็มตาจนมันสิถึงหูตาเลยนะครับ ก็เฮาสิหมานหลักๆ เลยก็เป็นเห็ดก่อแหละครับ บัดนี้ก็จะมีเห็ดผึ้งแหน่ เห็ดตะไคร้ปนนิดหน่อย พอได้ป่นนี่แหละครับ เห็ดไข่ก็ได้ ก็จั่งใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ